สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับ หลังจากลงของเสร็จนะครับผม หลังจากลงของเสร็จก็ พี่เดี่ยวจะพักที่จันทบุรีนะครับ คืนนี้นะครับ FC แถวจันทบุรีระยองนะครับ เจอทักทายได้เลยนะครับผม เดี๋ยวพาพี่เดี่ยวไป หาเรือตกหมึกนะครับ ตอนนี้นะครับ ไม่รู้จะมีหรือเปล่ามันปุ๊บปั๊บไวเกินไป <laughs> เราไม่ได้จองไว้อะเนาะ เนี่ยพี่เดี่ยวต่อตูดมาเนี่ย นี่ครับต่อตูดมาเลย ตอนนี้ผมอยู่ที่ อ่าวคุ้งกระเบนนะครับผม ที่แหลมเสด็จ เดี๋ยวผมจะไปดู ถามเรือที่สะพานปลาตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนมีคน เคยมาตกอยู่ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม อันนี้ผมก็ไม่ได้มาหลายปีแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้เข้ามาฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวพาพี่เดี่ยวขับรถ เที่ยวเตรนิดหน่อย เดี๋ยวจะได้ บรรยากาศนิดนึงนะครับผมคอกซิ่งนี่แหละครับคอกซิ่งเที่ยวไทยนะครับ ลงของเสร็จก็สามารถไปเที่ยวได้นะครับ สบายสบายนะครับ ถ้าฝั่งขวามือนี่เป็น ป่าชายเลนนะครับผม ป่าชายเลน นี่ครับ เดี๋ยวพาพี่เดี่ยวแวบเข้าไปดูนิดนึง ชูแวบชูแวบ ทะเลยังเงียบเหงานะครับผม ทะเลยังเงียบเหงานะครับ นี่ครับ นี่ใครจะมาเที่ยวก็พามาดูปลาดูอะไรนะครับ ลูกหลาน เหลนหลน อันนี้เป็น พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ ตรงนี้น้ำลึกนะครับ ตรงนี้นะครับ ไปท่าเรือนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวมาแล้ว นี่ครับมาถึงแล้วครับ <laughs> อ้าวเรือเขาออกไปแล้วเนาะ ไปถามดูกัน ลมเย็นครับลมเย็นตอนนี้ สรุปแล้วก็ไม่มีเรือออกนะครับ เพราะว่าไปก็ไม่ฉวยนะครับเขาบอกเดี๋ยวไปนั่งชายทะเลกันครับ
น้ำเปียกแล้ว
บอกแล้วว่ามันไล่กาด
พวกอยู่ระยองมันจะแวะมาแวะมาเลย
หมดกำลังใจ รู้สึกสิ้นหวัง มันก็ต้องมีกันบ้าง เป็นธรรมดาของการเดินทาง ในวิถีของนักสู้ เรียนรู้ชีวิตให้ท่องแท้ อ่อนแอก็ต้องแพ้ไป ถ้ารู้สึกตัว
น้ำเย็นดี
ว่ายังไม่ตาย
ทะเลจันทร์มันใสเนาะ
จงลุกขึ้นมาสู้ หมดกำลังใจ รู้สึกสิ้นหวัง มันก็ต้องมีกันบ้าง เป็นธรรมดาของการเดินทาง ในวิถีของนักสู้ เรียนรู้ชีวิตให้ท่องแท้ อ่อนแอก็ต้องแพ้ไป ถ้ารู้สึกตัวว่ายังไม่ตาย จงลุกขึ้นมาสู้
เอาลุงเดียวกินของผมเลยนี่
เรียนรู้ชีวิตให้ท่องแท้
ไม่ได้กิน
อ่อนแอก็ต้องแพ้ไป
อ๋อกินของผมไง
ถ้ารู้สึกตัว ว่ายังไม่ตาย จงลุกขึ้นมาสู้
นี่แหละครับผมเล่นน้ำทะเลเสร็จนะครับกับพี่เดียวเดี๋ยวกินหมูกระทะกันนะครับ
รู้สึกตัว
<laughs> ตามมาแล้ว
จงลุกขึ้นมาสู้
นี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เจ้าหลาวนะครับผม นี่แหละถนนเลียบชายทะเลครับผมแต่มากลางคืน ไม่เห็นอะไรเลย นี่นะครับตอนนี้มาตกรอบเย็นนะครับ นี่แหละกับพี่เดี่ยว หมูกระทะนะครับกลับมาจากทะเลนะครับ นี่ครับหลังจากนอนตื่นขึ้นนะครับกับพี่เดี่ยวนะครับก็มากินข้าวนะครับร้านนี้ร้านประจำนะครับ จำหลักครับ เมื่อก่อนโอ้โหพัฒนาเยอะนะครับเมื่อก่อนเป็นร้านธรรมดามากนี่กับข้าวนะครับ5อย่าง100 บาทนะครับ20 บาทนะครับ พี่เดี่ยวชอบเลยครับอย่างนี้ครับ
อ้าว
ไป สับปะรดมา กินหรือเปล่า พอดีหุงข้าวไว้ที่บ้านนะครับ <laughs> ไปกลับไปกินข้าวที่บ้านนะครับทีนี้ นี่ครับ ลุงเดียดมาถอนซะก่อนนะ นี่แหละ อาหารนะครับตอนนี้ครับ <laughs> เวียบกันมาครับลุงเดียด ตัวนี้ ได้
สวยมันเดียวกัน
เวียบอยู่บ่
เวียบนวลๆเนี่ย จัก3 นาทีนะ
เจ้าที่ไหน 3 นาทีบ่ ปักเสียบไปเนี่ย
เสียบแล้ว
เดี๋ยวเราบอก โอ้800เลยบ่
อุ้ยเอาลงอีกเอา600พอ
600นะ
นี่ครับ กินข้าวแล้วครับตอนนี้ครับ
โอ้ซุ่มนั่นสิไปหาอ้ายอยู่นั่นแหละ
นี่ครับอิ่มแล้วก็นอนครับผมทีนี้ <laughs> พักผ่อนครับ
เอานี้ งานก่อนงานศพก่อนติดงานศพที่นางรองเดี๋ยวให้เดี๋ยวส่ง
<laughs> นี่ครับตอนนี้ก็ กลับมาบ้านนะครับมาถอนต่อนิดหน่อยนะครับก็จะนอนพักผ่อนนะครับที่เดี๋ยวจะไปขึ้นของพรุ่งนี้เช้านะครับผม ที่บ้านแหลมครับ เช้า ถอนสักหน่อยกันแล้วก็นอนนะครับอาบน้ำนอนแล้ว นี่ครับบรรยากาศตอนนี้ครับ นี่ครับตัดมาเช้าอีก1วันนะครับผม มาเอารถนะครับ พี่เดี๋ยวจะไปขึ้นแก้วมังกรนะครับ ที่ตลาดพรมแดนบ้านแหลมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอารถไปจอดที่บ้านนะครับ เก็บของ นี่ครับ เตรียมออกแล้วครับพี่เดียว เดี๋ยวถอยออกเลย ไปแล้วครับอีเหลือง โอเคนะครับผมงั้นก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับคอกซิ่งเที่ยวไทยtv ด้วยเด้อ บ๊ายบายครับทุกท่านครับผม